สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
สหวิทยาโหรา
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
<sighs>
มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ทำไมผมโอ้เป็นแบบนี้อ่ะ เมื่อก่อนโอ้จำได้ว่าตอนโอ้วัยรุ่นนะนะโอ้ชอบกินไวตามิลบ่อยๆแล้วโอ้ก็มารู้ว่าไวตามิลเนี่ยมันทำให้ เราเนี่ย ผมสวยผิวสวยเล็บสวย สุขภาพดี
อืม
แล้วมันก็จะผมดกดำเงางามไม่มีแม้แต่หงอกแม้แต่เส้นเดียวแล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วย แต่ตอนนี้มันมาทุกอย่างเลย ผมชี้ฟู ผมหงอก
มีอายุแล้วอืม
ผมแตกปลาย ผมมันไม่ดี
อืม
ผมเสีย ผม
คนมีอายุแล้วนะ
อาจารย์เขาว่าโอ้แก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฟังเดี๋ยวว่าทุกอย่างของร่างกายเนี่ยเขาเกิดมาเขาก็บอกแล้ว เราเป็นชาวพุทธนะท่านก็สอนไว้ว่าเวลาผ่าน้ไปทุกสิบปีเราก็จะแก่ลง
รู้ รู เขามีคนบอกว่าทุกสิบปีเนี่ย
เออ
เราจะเหมือนเป็นคนละคนเลย สิบปีแรกแล้วอีกคนนึง อีกเป็นยี่สิบปีแล้วอีกคนนึง พอสามสิบก็เป็นอีกคนนึง สี่สิบก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงอีก โอ้ เจ็บหัวใจจี๊ด
อืม
ๆยังไม่อยากพูดถึงห้าสิบเลยค่ะ นะ เราเราเห็นรูปตอนเมื่อเราสิบปีที่แล้วนะ เอ๊ะ เรามาดูตอนนี้ทำไมมันเหมือนคนละคนกันเลยวะ เนาะ จริงไหมอาจารย์ท็อป
อืม ผมไม่ค่อยแปลกใจอะไรหรอก อืมเพราะ
<sighs> ทำไมแปลกใจอะไรอ่ะ
เพราะเราเริ่มแก่แล้วจริงๆต้องยอมรับสภาพ
แล้วเราอาจารย์ท็อปเห็นรูปตอนอาจารย์ท็อปหนุ่มๆทำการไฟฟ้า ไม่ใช่ดิ การรถไฟอ่ะ มีบ้างไหม มีไหม
มี
มีรูปตอนทำการรถไฟด้วยเหรอ
มีมีอยู่หนึ่งรูป
ไหนไหนขอดูบ้างดิ
ตั้งนานแล้วก็เคยเอามาลงทีนึงแล้วก็หายไปพร้อมกับอัลบั้มเก่า
อ้าวเหรอ แล้ว แล้วรูปจริงมีไหม
มีอยู่บ้าน
ถ่ายดิ ถ่ายมาอีกดิ ถ่ายมาโพสอีกเลย นะ อยากเห็นน่ะ อย่างครั้งหนึ่งเราก็ยังเคยหล่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไหมอืม ตอนเราทำบริษัทยำยำนะเขาให้ใส่ชุดไอ้นี่ ไม่ได้เป็นเครื่องแบบ ตอนนั้นโอ้สวยมากแต่งตัวสวยรูปร่างแบบเวลาอวบ
กดแชร์ออกไปครับ
แล้วเราบอกแม่ว่าโอ้คอมเมนต์ตาขวา แม่เขาจะทำอะไรนะ
มันมัน
อะไรใบอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะมีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราหาไม่เจอ ไม่มีแล้วมั้งใครถามมาแล้วยัง ยัง ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพัน เก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว คำถาม อ่ะ นะ
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะอ่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับ ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและรับครอบครูด้วยค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละเรามานั่งคุยกันนะ ผมจะพูดอย่างหนึ่ง คนที่ดูดวงอ่ะ ต้องหาความรู้ไว้เฉพาะตัวด้วยในที่นี้ก็คือว่า เวลาคุณคิดว่าดวงตกดวงซวยหรือโดนของโดนอะไรเนี่ย คุณอย่าเอามัวแต่ถามเขานะ คุณต้องช่วยตัวเองด้วยนะ ด้วยการพาตัวเองเนี่ยไปทำพิธีนะแก้นะ เพราะว่าของเราเนี่ย หลายๆคนมาถามผมถามไปก็งั้นๆแหละ นะถามไปแล้วไม่แก้ถามไปแล้วไม่ทำน่ะสุดท้ายอ่ะมันจะกลายเป็นผลไม่ดีแก่ตัวตอนหลังนะมันจะกลายเป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บ บางคนเนี่ยบอกกับผมว่าอะไรรู้ไหม
อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้นะคะยัง
อืม
นี้เขาว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดทำสามารถทำได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
เข้ามาได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามแล้วก็ <coughs> ถามสดหน้ารายการได้คนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นและนี่ก็คือวิชาไพ่ยิปซีนะครับซึ่งเอาไว้เรียนรู้กับวิชาโหราศาสตร์โดยตรงติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่ท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปหมายถึงวิชาโหราศาสตร์มันหมายถึงวิชาดูดวงทั้งหมด
อืม
แต่ว่าวิชาไพ่ยิปซีก็คือไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะนี่ค่ะเขียนว่าทาโร่
ก็จัดเป็นโหราศาสตร์ประเภทหนึ่งเหมือนกัน
มีกล่องไพ่ยิปซีเจ็ดสิบแปดใบหนึ่งสำรับนะคะแล้วก็ หนังสือคู่มือศึกษาได้ด้วยด้วยตนเองนะคะหนึ่งเล่มค่ะ อ่านง่ายเป็นข้อๆเลยนะคะ
อืมนะคืออยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ คนเราดูดวงอย่างเดียวบางทีเนี่ย เราดูดวงอย่างเดียวเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าข้างหน้าเนี่ย ถ้าแบบว่าบางทีเนี่ยเราดูกับอาจารย์เนี่ยบางคนชอบแนะบอกว่าสามเดือนดูทิ้งบางคนเนี่ยดูแบบรายวันก็มีบางคนดูรายเดือนก็มีมันแล้วแต่คนอยากจะดู
อืม
แต่เราสำหรับเราหน้ารายการนี้มีที่มีคำว่าสดเนี่ยให้ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามหน้ารายการ
ค่ะ แล้วก็ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ
มาแล้วอ่ะมาไผ่
ไผ่ค่ะการงานพักนี้เอ่อจะมีปัญหาอะไรไหมคะเสมียนในอพาร์ตเมนต์ค่ะ
มันเหมือนว่าคุณต้องเดินทางอ่ะ
มีเกณฑ์เดินทางเรื่องงานนะคะ
อืม ในที่นี้ไม่รู้ว่าเดินทางไปยังไงไปแบบไหนแต่มีโอกาสที่จะต้องเดินทาง ให้ระวังการเดินทาง
อืม อย่างน้อยเนี่ยสมมุติบ้านคุณอยู่อีกที่หนึ่งแล้วก็อพาร์ตเมนต์คุณอยู่อีกที่หนึ่งคุณต้องเดินทางละระหว่างบ้านกับอพาร์ตอพาร์ตเมนต์
อืม อืมอืม
ก็จะต้องระวังเรื่องการเดินทางนะคะไม่ใช่ว่าคนที่ทำงานอยู่กับบ้านอย่างอาจารย์โอเนี่ยบ้านอาจารย์โอแล้วก็สำนักอาจารย์โออาจารย์โอก็ไม่ได้ไปไหนเลยอาจารย์โอก็ไม่มีการเดินทางนึกออกไหมจะเดินทางอย่างเดียวก็คือไปเที่ยวไปหาหมออะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
อืม อืม
พึ่งพี่ยาเขาจะโทรมาของง้อหนูไหมคะคุณพึ่งนะคะ พี่ยาจะโทรมาง้อ โห
โทรก็ได้ไม่โทรก็ได้อ่ะ
ก็ก็ก็เขาก็ชอบคุณนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้โทรหาคุณคนเดียวนะ
อืม คุณก็โทรไปตามเขาแซ่นะ
ถ้าโทรไปตามเขานะ
เออ
ก็ ให้ไปนี้บอกว่า ผู้ชายเขาก็น่าจะ เราไม่บอกแล้วกัน เอาเป็นว่าโทรแล้วกันแค่นั้นแหละนะแต่ไม่ได้โทรคนเดียวนะคะอย่าไปทะเลาะกันอีกล่ะนะ
อ๋อพักตึกนี้อย่าไปตอนเดินทางไป
ไผ่ทำงานที่นี่พักตึกนี้ค่ะอาจารย์
พักตึกนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าพักตึกนี้ให้ระวังการเดินทางถ้าเกิดว่าเราต้องเดินทางไปข้างนอกไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังการเดินทางของเราไม่ว่าคุณจะพักตรงไหนก็ช่าง
อืม
คุณทำตรงนี้คุณพักตรงนี้ก็ช่างแต่เวลาคุณออกไปข้างนอกอ่ะช่วงนี้คุณระวังมีปัญหา ปัญหาเนี่ยมันไม่แน่นอนนะบางทีเนี่ยบางคนนะเออทำงานตรงนี้พักพักตรงนี้จริงแต่เวลาออกไปออกไปหาของกินหนึ่งออกไปเดินทางข้างนอกหนึ่งออกไปเดินห้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเจอปัญหาขึ้นมาก็มีอันนี้พูดพูดไปตามหลักหน้าไพ่นะว่ามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับนะ
อืม บางทีไพ่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
อาจารย์เคยนะ
อืม
อาจารย์ถามไพ่แล้วไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยอาจารย์ก็แปลไพ่ว่าเออมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้แหละแล้วเราว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแต่มันกลับไปออกอีกความหมายหนึ่งที่ไพ่ไปนั้นก็บอกเหมือนกันว่าความหมายมันเป็นมันมันมันอย่างนั้น
อืม กด
แต่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดมันก็เป็นได้
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถ้าจะถามตรงนี้นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
มา ตู่ค่ะวันที่หนึ่งกันยานี้จะมีโชคไหมคะ
อืมอ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันไพ่บอกว่ามัน
เออ
มันไม่ได้บอกถึงโชคนะ
ใช่ไม่ได้บอกถึงโชค
เพราะว่าถ้าบอกถึงโชคจะต้องเป็นไพ่เหรียญนี่ไม่มีไพ่เหรียญ
เราเราก็ไม่ได้บอกว่า ทำยังไงจะให้ถูกด้วยเพราะว่าไม่ได้ถามมา
อืมนะ บอกได้แค่เนี้ยนะแต่ถ้าคุณอยากมีโชคจริงๆผมแนะนำนะ คุณแมวนะเออชื่ออะไรนะ นัทธิตา
ตู่ตู่นันทิดา
ตูนันทิดานะ
อืม
นี่ครับพญานาคครับ นะ เช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรงครับ แชร์แล้วจริงครับนะก็เอามาเลยนะ
มาค่ะใช่แล้วช่วยเล่นคำถามเลยคุณอารยานะคะ
นี่พญานาคชั้นสูงนะครับ ปาง
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะอาจารย์ทั้งสอง
ปางประธานพรนะครับติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ท่านอาจารย์โออยากมีโชคมีลาภอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ <coughs> พญานาคช่วยได้ครับ นะ
สวยมากเลยนะแล้วของถูกนะคะ
มาอารยาสามห้าว่าไง
ของถูกถูกดีๆขัง
อืม
ๆอารยาสามสิบห้าคุณรัตติการไม่พอใจเราเรื่องงานหรือว่าเรื่องที่ ที่โพสต์ในโซเชียลคะอ้าวไม่พอใจเรื่องงานเหรอที่โพสต์ในโซเชียล
ผมดูแนวโน้มให้แล้วกันนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็ไม่พอใจทั้งนั้นอ่ะผมพูดแค่นี้คือเขาไม่พอใจตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ ทำไมเข้าใจว่า
คือไพ่ไม่ได้ใบนี้ไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องงานแล้วก็เรื่องโพสต์
คือไม่พอใจส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม
เออเอาพูดตรงๆเลย
เหมือนเขาเมินเมินคุณเขาไม่ค่อยอยากจะสนใจคุณนะ
ใช่นะ
อืม
ผมตอบได้แค่นี้ไพ่บอกว่าคือเองจะทำอะไรข้าก็ไม่ได้พอใจแต่ถ้าอยากให้เขาพอใจนะ นะคุณต้องบูชาองค์นี้
อินเหรอ
ไม่ใช่ นี่
อะไร
นี่ไง ท้าวเวสสุวรรณไงซึ่งสามารถกลับใจได้คนได้นะติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้นายเขาบอกว่านายไม่รักใช่ป่ะแต่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่ง สุดยอดเลยอะ
ขอให้นายรักได้เหรอ
มีมีมีเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
อ่ะลองมา
มีพี่คนหนึ่งแกเป็นโรคหัวใจเต้นเร็วเต้นถี่มาก แกจริงๆแกต้องตายไปแล้วหมอหมอไปเจอหมอไปตรวจแกหมอพูดว่าไงโอ้โหอยู่ได้ไงเนี่ย ก็บอกไม่รู้อยู่ได้ไงแกแกจนสุดท้ายแล้วแกต้องกินยาลดความดันเพราะหัวใจแกเต้นเร็วมากแล้วปรากฏว่าพ่อเวสสุวรรณเขาทำพิธีต่ออายุให้ นะอันนี้อันนี้แล้วก็อย่างหนึ่งเจ้านายแกไม่ชอบหน้าแก แกแกไม่ถูกกับเจ้านายแล้ววันหนึ่งแกไปหาร่างพ่อเวสแล้วพ่อเวสเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเจ้านายเองจะมาคุยดีกัน มีอยู่วันหนึ่งเจ้านายมาคุยดีจริงๆตอนหลังอะนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาทำพิธีพลีพลีพลีกระทงให้กับ อะไรนะทางสามแพร่งอะแล้วท้าวเวสสุวรรณบอกเลยนะให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นเสร็จแล้วสุดท้ายอะ เจ้านายกลับมาคุยดีเลยตอนหลัง
อันนี้เป็นส่วนของการดูด้วย
ไม่ไม่ไม่
ร่างทรง
ไม่ใช่ร่างทรงญาณสัมผัสแต่เล่าประสบการณ์ให้ฟัง
เออ
ประสบการณ์ประสบการณ์ของคนที่แบบว่า
ท้าวเวสสุวรรณ
อืม นะอันนี้อันนี้จริงๆครับนะแล้วก็องค์เนี้ยผ่านญาณบารมีท้าวเวสสุวรรณแล้วนะอ่ะนะเดี๋ยวดูเวลาก่อนฝนก็สะเทือนจริงๆ
แบม
นะ
แบมแชร์แล้วค่ะคนชื่อแบงค์ที่เพิ่งเลิกกันไป แต่ยังอยู่บ้านเดียวกันมีโอกาสที่เขาจะมาขอคืนดีเริ่มต้นใหม่กับเราไหมคะ
ยังอะครับสามวันนี้ยัง
เหมือน
พูดจริงๆนะ
สาววันนี้ยัง
สามวันนี้ยังพูด
ประคองกันไปก่อนค่ะนะ
พูดไปตรงๆสามวันนี้ยัง
ยังไงก็อย่าเพิ่งระเบิดใส่กัน
อารมณ์อารมณ์อารมณ์มันอารมณ์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแรงรุนแรงนะคะ
เอาเรา
ระวังระวังอารมณ์และคำพูดด้วย
อืม เอาเราเวลาก็หมดลงแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปที่รายการยิปซีโอสิริกรแล้วนะครับนะ อืม